ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์ วันทยาหัตถ์ มือลง
ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระ มือลง
หลอก ร้อนหลอก โอ้ใส่หน้ากากแล้วท่านรองผู้บัญชาการ นะครับก็คือว่า เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้ เป็น นะครับแล้วจังหวัดจันทร์ได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติในกิจกรรม ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน ผมทราบว่าทางท่านนายอำเภอนะครับก็คงได้แบ่ง แบ่งแม้ว่าเทศบาลนะฮะได้ทำมาอยู่เป็นระยะ
ถ้าใครที่จะ
แต่จริงๆยอดมันกำลังแดงนะคะ ถ้าเราตัดแล้วไม่แดงหรอก
ทหารมาเดียว เก็บทำความสะอาด ตัวทหารไง